One day trip อะจาก Atlantic City ไป Newyork อะมันทำได้จริงเหรอวะ สีหน้าคนเพิ่งเสียตังค่ากล้องฟิล์มไป สี่ร้อย ดอลนะคะ มา Newyork คือมาเที่ยวหรือว่ามาเสียตังก่อน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วนะคะ ส่วนรถรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายของวันนี้คือห้าทุ่มครึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute อบนะคะ กับ Work and Travel The Series <laughs> ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะเดินทางพาทุกคนจาก Atlantic City เมืองที่เรามา Work and Travel นะคะ ไปที่ New York City กัน
เย้
ตื่นเต้นมากไม่ไหว เราจะพาไปดูว่า
ค่ะ
เฮ้ย one day trip อะจาก Atlantic City ไป Newyork อะมันทำได้จริงเหรอวะ
จริงเหรอวะ
มันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
<laughs> คนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการเดินทางทั้งหมด แล้วก็ไปดูว่าวันนี้เราไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะจ๊ะ อย่างแรกเลยทุกคนเราก็จะเดินจากบ้านนะคะ ไปที่ bus station ซึ่ง bus station น่ะอยู่แถวโรงแรมที่เราทำงานเลย ก็คือเหมือนเราเดินไปทำงานเลย
ว้า
ใกล้มาก
ว
ใกล้จริง แล้วก็ระหว่างทางเดินไปนะคะ เราก็ต้องผ่าน outlet แบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ outlet แล้วนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู
ตาบักก่อนไหม
กันเลย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราซื้อตั๋วเมื่อกี้นะคะอ้าวแป๊บนึงตั๋วอยู่ไหนวะ
ที่สัว
อ่ะหลังจากที่เราซื้อตั๋วมาอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อแถวขึ้นรถรถรอบต่อไปคือตอน
บอกเขาไป
ตอน
ไม่รู้
ว่าเลท
นี้แปดโมงสี่สิบแปดนะคะ
อ๋อ
เราตกรถแล้วค่ะ
รถรอบต่อไป <laughs> คือตอนเก้าโมงนะคะ เพราะว่าเราตกรถรอบแรกเพราะเราตื่นสายค่ะทุกคน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่ามันมีรถอะไรบ้างที่สามารถไปจาก Atlantic City ไปที่ Newyork ได้นะคะ อย่างแรกก็คือเป็นรถ เอ็น เจ Transit จะราคา สามสิบเก้า ดอลหนึ่งขา แต่ว่าถ้าซื้อไปกลับจะราคา สี่สิบสอง ดอลและอยู่ได้ สิบ วันนะคะ คือไม่จำเป็นจะต้องไปกลับในวันเดียวนะทุกคน เออ
ขาได้เหรอ
รถรถ Greyhound รถ Greyhound จะราคา สามสิบห้า ดอลไปอย่างเดียวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมี plan ที่จะไปกลับนะ ซื้อ เอ็น เจ Transit คุ้มกว่า ระยะเวลาการเดินทางจาก Atlantic City ไป Newyork ทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกล เหมือนไปกรุงเทพพัทยา
ไปกินยำอ่ะ
โอเคก็ เหมือนไปธรรมศาสตร์ไปพัทยาเอาอย่างนี้
เออ
รถติด
ได้อยู่
รถติด
ไม่ขึ้นทางด่วนได้
อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสกันเลยนะจ๊ะ
มึงส่งไอจีใช่ปะ
ยังไม่มา
กูงง
ใครวะ
Thank you.
โอเคทุกคนค่ะ หลังจากที่เรานั่งรถบัสนะคะ ตอนนี้เราถึงที่ Newyork แล้ว เย้เอ้ย ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็คือประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนั่นแหละ เออ แล้วก็รถบัสนะคะ จะมาจอดที่ Port Authority Bus Terminal ที่ Newyork ซึ่งใกล้กับ Times Square มาก ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปเดินหาข้าวกินก่อน เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เรากินมาแค่กาแฟนะคะทุกคน เอ้ย เราต้องแนะนำเพื่อนร่วมทริปก่อน นี่คือพี่เพชรนะคะ
สวัสดีค่ะจำหน้าไว้ดีๆนะคะ
พี่ฟุตบอลค่ะ พี่บีมนะคะ แล้วก็อ่าพี่เซเมียวนะคะ เราเห็นกันหลายคลิปแล้ว เออ
ก็คือสองคลิป
ของคลิปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันแล้ว ทุกคนคือ request ว่าอยากกินปิ้งย่างเกาหลี มาอเมริกาแต่อยากกินปิ้งย่างเกาหลีนะคะ
ทุกคนยกเว้นกูอีกแล้ว รอบที่เราก็ข้าวมันไก่ที่ไม่ใช่กูคิด
แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศ Newyork มาฝากทุกคนด้วยนะคะ ไปไปกินปิ้งย่างกันดีกว่าหิวแล้ว เออ
I've been walking around, waiting for you to shine, my love. People passing me by. Does it feel like I belong? Trying to keep it alive, all this hunger
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ถนน West thirty-two Street นะคะเอ้ยนี่ไงร้านนี่ไงถึงแล้ว คือแบบว่ามีความแบบของกินเอเชียเยอะมากจะมีแบบราเมงอูด้งอาหารเกาหลีใดๆนะคะทุกคน ก็ไม่ได้มีแค่ร้านนี้มันมีร้านอื่นให้เราเลือกด้วย มีโซจูด้วยเฮ้ยน่าสนใจนะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
감사합니다.
ขอบคุณค่ะทำไมขอบคุณ
저 노을빛이 담은 하늘의 색감 이 모든 것을 내가 지금
ก็คือเปิดเพลงทไว้เลย
오 너의
ติดลิกูติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
매치를 해본 다음 사랑에 빠졌어. 오늘은 내 곁에 내일은 내일에 신발은 벗어줄래. 나는 십삼가의 코리안 New York, yeah. Whoa.
และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กินอิ่มแล้วอิ่มมาก ทุกคนอร่อยมาก อร่อยจริง เพราะว่ามันคือ Korean barbecue ที่ตามหามานานนะคะทุกคน บอกพิกัดมันชื่อร้านว่า Let's Meat นะคะ ถนน สามสิบสอง Street ซึ่งการเดินทางจากท่ารถมาถึงอันเนี้ยเรายังไม่ได้ขึ้นรถสักครั้งเลยเนาะพี่ เราเดินมันเป็นการแบบเป็น walking distance หมดเลยนะคะ คือเราเดินมาเที่ยวกันได้หมดเลย แต่วันเนี้ยด้วยความที่โชคดีว่าอากาศมันไม่ร้อนเว้ย ก็เลยสามารถเดินได้เรื่อยๆเนาะ
แต่ก็ชิลดีนะแบบเดิน
ชิลเดินดูเมืองอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
และข้างหลังเรานี้นะคะ ก็คือแลนด์มาร์คอันใหม่ที่เขาเรียกว่า thevessel นะคะ thevessel ก็คือเป็นแบบตึกที่ไว้ดูวิวอะไรรอบๆข้างอะไรอย่างนี้เนาะทุกคน จะเห็นว่าวันนี้มันปิดไม่ให้ขึ้น แต่ว่าไม่เป็นไรเรามาถ่ายรูปข้างนอกแล้วเราก็จะกลับนะคะ สีหน้าคนเพิ่งเสียตังค่ากล้องฟิล์มไป สี่ร้อย ดอลนะคะ มา Newyork คือมาเที่ยวหรือว่ามาเสียตังค์ก่อน คุ้มนะดู คุ้มนะ คุ้มนะทุกคนสรุปไปไปมามาก็คือเงินไปแล้วนะคะ เงินไปกับกล้องฟิล์มแล้วนะคะ ทุกคน คนแล้วโดนไป สี่ร้อย ดอล my god ทำงานหนึ่งอาทิตย์ นี่นะคะในการจะมาขึ้นรถไฟใน Newyork นะคะ ทุกคนก็ ใช้ซื้อในตู้นี้นะคะ แล้วก็เราจะได้เป็นบัตรอันนี้มา เออ ก็คือเหมือนเราเติมเงินไปในบัตรได้เลย แล้วก็ค่าบัตรหนึ่งดอล
จริงๆ แล้วเราสามารถใช้บัตรเครดิตหรือเดบิตที่มีสัญลักษณ์ Wi-Fi แบบในรูป หรือ Apple Pay แตะได้ที่หน้าตู้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาซื้อบัตรแบบที่เราซื้อค่ะ
โอเคค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าแต่ว่าไฟยังไม่มืดนะคะ เราก็เที่ยวต่อกันได้เลยนะคะทุกคน ก็คือเมื่อกี้นะคะ เราขึ้น subway มาจาก Times Square นะคะ เพราะว่าเราไปตั้งหลักกันใหม่ที่ Times Square นะคะ ก็ข้างหลังที่เราเห็นนี้นะคะ ก็คือ City Hall นั่นเอง แต่ว่ามันปิดแล้ว ก็ไม่ได้เดินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่ Brooklyn Bridge แล้วก็มาเดินเล่นกันอีกที ทุกคนเราเคยไป Brooklyn Bridge มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปที่ช่อง Absolute อบช่องนี้นะคะ คือคลิป New York Trip กับเพื่อนๆที่ไปแลกเปลี่ยนด้วยกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปดูนะ ขายของก่อนเดี๋ยวคนไม่ดูคลิปเก่าๆ โอเค ไป โอเคทุกคนแล้วข้างหลังเรานี่นะคะก็คือ Brooklyn Bridge แล้ว สวยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่ว่ารอบนี้เรามาตอนกลางคืนแบบว่าไม่ใช่กลางคืนมาตอนแบบเย็นๆอะไรอย่างงี้ก็จะมีความแบบคนเดินเยอะมีจักรยงจักรยานปั่นอะไรอย่างงี้นะคะ ข้างหลังท้องฟ้าสวยมาก ต้องหันไปดู หันไปดูเลย <laughs> อากาศดีจริงๆอ่ะไม่หนาวหรอก แต่ว่าหยิบเสื้อมาเผื่อว่ามันจะหนาวตอนกลางคืน
แต่ตัวสั่นแล้วนะ
หนาวไหม สั่นแล้วแต่นี่คือ summer นะ
ตัวแบบ เป็นอากาศเย็นๆที่แบบ รู้สึกเหมือนกำลังเปิดแอร์ประมาณยี่สิบห้าองศาได้ปะเออดีนะดีแบบไม่ร้อนไม่หนาวมาก
ก็กำลังดี แล้วก็คนก็แบบถ่ายรูปกันเยอะแยะ ถึงตาเราต้องถ่ายแล้วบ้าง ไว้เจอกัน
คนเมื่อกี้ไม่ติดเลย
ตอนถ่ายรูปเสร็จ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่กันที่ Brooklyn Bridge ที่สวยงามอยู่ตรงนี้ เออ อากาศเริ่มเย็นจริง ทั้งๆที่นี่คือ summer นะทุกคน เดือนสิงหาคมแล้ว แต่ว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว เออ เล่าประวัติคร่าวๆของ Brooklyn Bridge อีกครั้ง ก็คือมันเป็นสะพานที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมระหว่างสองฝั่งของ Newyork ฝั่งแมนฮัตตันกับฝั่งบรุกลินนะคะทุกคน สะพานนะคะมีความยาวทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เมตร ก็คือเกือบ สอง กิโลไง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เมตร แล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด สิบสี่ ปี ซึ่งตอนนี้มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแล้วทุกคน เป็นสะพานไม้ สะพานแขวนสะพานแรกที่ถูกสร้างขึ้นในอเมริกาเลย วิวยังสวย ยังมีความแบบคงถึงความเก่าแก่ของ Newyork นะคะทุกคน
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Newyork Times Square เอ้ยมาอีกแล้วนะคะ พอ Times Square ตอนกลางคืนน่ะก็จะเป็นความแบบว่าเฮฮาสีสันก็จะมีคนออกมาทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ อย่างแบบว่า อันนี้นะคะเขาก็แบบเป็นตั้งวงแล้วก็เต้นกันเดี๋ยวแปะลิงก์เดี๋ยวแปะ insert ให้ดูเออเสียงดังไม่ไหว มีคนแบบ มีแบบคนแต่งตรงแต่งตัวแบบว่ามันดูเป็น community ที่แบบน่าสนใจนะโหทุกคนดู ไม่ก็ไม่เห็นเว้ย ไม่ก็คือมันดีใช่ป่ะมัน feel แบบเมกันแท้ๆ เออเดี๋ยวเราไปดู insert กัน
Just where I'm going. Stay on the fly just in time, know the right way to go. I'm on the Is my time, taking control of my life. I want to run the red lights. I've got to run this show. You always take me so high. You always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Ooh, that sugar.
โอเคค่ะทุกคนก่อนกลับนะคะ ก่อนกลับ Atlantic City นะคะ เราพลาดไม่ได้ที่จะกินข้าวเย็นของเราเป็น Shake Shack Burger เฮ้ย มันคือเบอร์เกอร์ที่ขึ้นชื่อมากสำหรับคนที่มา Newyork นะคะ ใครมาต้องห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน เออ แล้วก็วันนี้นะคะเราสั่งเป็น มันชื่ออะไรนะ Shake Shack Burger นะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง อุ้ย ไม่เห็นหรอกเพราะมันน่ากินมาก โอ้ยแป๊บนึงแกะไม่ออก
ขิงขิงขิง
ขิง โอเคก็ขอตัว ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วนะคะ ส่วนรถรอบสุดท้ายจาก Newyork ไป Atlantic City คือวันนี้ของวันนี้คือห้าทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เราห้ามพลาด
รอบสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่ รอบสุดท้ายของวันนี้คือห้าทุ่มครึ่ง เราอะซื้อตั๋วค่ะ ตอนแรกอะไว้เป็นขาไปกลับแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็คือเอาบัตรตัวที่เราซื้อตอนเช้าอะมายื่นได้ที่ gate เลย ซึ่ง gate ของรถที่จะกลับไปที่ Atlantic City นะคะ ก็คือ gate สามหนึ่งเก้าค่ะ ซึ่งเราสามารถเช็คเช็ครถได้ที่ป้ายอันนี้ปะ นี่นะคะก็คือเราสามารถเช็คได้ที่บอร์ดอันนี้ได้เลยฟึบก็คือไปที่ gate สามหนึ่งเก้านะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบอกว่ารถจะจอดที่ไหนบ้าง และจอดสุดท้ายที่ เอ ซี Bus Terminal Atlantic City นะคะ ก็คือสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปเลย แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง Absolute Ob นะคะ แล้วก็ Work and Travel the Series แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวกลับ Atlantic City และไปนอนบนรถและไปนอนที่บ้านอย่างปลอดภัย ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวด้วยกันวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บ๊ายบาย Energy หมดแล้วอะบ๊ายบายทุกคน